พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อุทานอุทออุอะไรนะอุทานโอ้โหโอ้โหเลยแหละคันนี้นิสสันสปอร์ตซีดาน RZ1 นะใครที่เป็นวัยรุ่นในช่วงยุค 90 ต้องรู้คันนี้นี่โฉบเฉี่ยวสุดเลยนะครับยุคปัจจุบันไม่มีแล้วนะที่จะเอามาทำเอารถสปอร์ตซีดานมาทำเป็นรถ mass นะครับมาจะเป็นรถตลาดเพื่อขายบุคคลทั่วไปไม่ใช่แล้วนะครับการจะเป็นรถ2ประตูสปอร์ตซีดานได้นี่เขาจะยกระดับขึ้นไปเป็นอีกคลาสนึงนะครับท่านจะไม่มีวันหารถสปอร์ตซีดานได้อีกในยุคนี้นะครับเขายกระดับตัวเองขึ้นไปเพราะงั้นรถ ระดับเกรดสปอร์ตซีดานรถตลาดในยุคนั้นจะมียุคสุดท้ายคือยุค 90 เท่านั้นนะครับก็จะมีตัวนี้ RZ1 มี Nissan NX นะครับมีถ้าเป็นค่ายอื่นก็จะมีอีก 2-3 ตัวนะครับซึ่งผมมองส่วนตัวว่าเก็บได้เก็บราคามันร่วงจนแบบ คือเหมือนเขาแบ่งชั้นวรรณะกันเหรอจริงๆแล้วมันน่าสนใจมากนะคันนี้ผมบอกคุณเลยนะควัก 50,000 ทอนเป็นหมื่นนะครับทอนเป็นหมื่นเห็นแล้วบอกเลยว่าสะดุ้งแล้วสภาพสีนี่เก็บงานมาแล้วใส่ล้อโหลดจัดทรงนะครับรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนี่อาจจะถ่ายในที่ร่มก็มีแสงไฟเข้ามาก็อาจจะ ดูแล้วคลุมเครือนิดหน่อยสภาพสีเห็นแล้วครับข้างหลังมีร่องมีรอยก็แสดงว่าสีเนี่ยเอาไปแล้วต้องไปทำนะครับถ้าท่านรับไม่ได้ท่านต้องไปทำครับแต่ราคาเดี๋ยวท่านเห็นแล้วท่านก็บอกว่าต่อให้ทำก็คุ้ม คันนี้ได้เกียร์ธรรมดาเปลี่ยนเบาะ Recaro นะครับพวงมาลัยลายไม้อะไรชอบไม่ชอบไปปรับเปลี่ยนเอาเองครับมาแล้วครับเครื่องเดิมครับเครื่องเดิมมันคือ 1,600 กับ 1,800 ทั้ง body นี้นะ ลงเครื่องเสียงสงสัยอดีตก็คงติดชึ่งพอสมควรนะครับคันนี้ครับอยู่ที่ท่านรับได้ขนาดไหนนะครับอะไรชอบไม่ชอบท่านต้องไปทำเอาบิ้วเอานะครับเดี๋ยวเห็นราคาแล้วรับรองท่านยังไงก็คุ้มมันต้องเริ่มจากความชอบก่อนครับของทุกอย่างในโลกใบนี้สร้างมาเพื่อรองรับความสะดวก สุขกายสบายใจให้กับมนุษย์ครับถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อสิ่งนั้นแน่นอนนะครับมางั้นท่านชอบหรือเปล่าถ้าชอบไปดูราคาครับผม จากอะไรเลย 33,000 บาทนะครับ นิสสัน RZ1 เอาไปเก็บสีใหม่ทั้งคันงบน้อยก็หมื่นกว่างบมากก็ 20,000 กว่าว่ากันไปบวกกันไปทำอย่างดีเลย 50,000 กว่าแล้วครับ 50,000 กว่าเบื่อไหมล้อเอาไป turn trade มาใหม่นะจบแล้วถ้าจะทำอะไรอีกท่านไม่ชอบพวงมาลัยจะติด Defi ไปตั้งงบไปอีก 3,000 ถึง 5,000 บาท แล้วจะทำอะไรอีกคุณถามหน่อย ถ้าท่านปั้นต่อยังไงก็ไม่เกิน 5-6 หมื่น 70,000 ก็ราคาตลาดตอนนี้มัน 8-9 หมื่นอ่ะ นะนี่อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะช่วงนี้เช้านี้อารมณ์คึกหน่อยเพราะว่าแบตเต็มไฟมันคงดีดนะ นะก็เลยจะไม่เหนื่อยๆดูไม่ค่อยหมดแรงเท่าไหร่แล้วเพอเอิญเห็นคันนี้ก็รู้สึกอะไรถูกไว้ก่อนติดดีใจทั้งนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปว่ากันใหม่ เอาชอบใจถูกใจก็ติดต่อหาเจ้าของก็ได้โดยตรงนะครับนิสสัน RZ1 คันนี้ 33,000 บาท ต่อให้เก็บสีต่อให้ทำอะไรเพิ่มก็บอกไว้เลยว่าถูกกว่าราคาตลาดที่เขาขายกันนะครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ